เราจะมา reaction เพลงใหม่ BLACKPINK กันกับเพลง Jump นะคะทุกคนก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาจะ สิบเอ็ดโมงและยี่สิบสามนาทีแล้วคือตื่นเต้นมาก ไม่ว่าจะเป็นทรงผมหรือเสื้อเอ่ยไม่รู้เลยว่าเมนใครนะคะทุกคนเพราะนี่ก็คือเอาวิกมาตัดใหม่มาทำสีใหม่เลยนะ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะกับ เอ็ม วี เพลง Jump ของ BLACKPINK นะคะ ซึ่งทุกคนคงได้ยินเพลงมาหมดแล้วแหละกับในคอนเสิร์ต Deadline เนาะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมของ เอ็ม วี เสื้อผ้านะผมทุกคนกันว่าจะจึ้งจะปังตัวแม่ขนาดไหน เดี๋ยวรอดูกันเลยค่ะอุ้ยอุ้ย มาแล้วทุกคน ตอนนี้คือเขาดาวอยู่นะคะทุกคน ตื่นเต้น อันนี้คือแท่งไฟเวอร์สองนะคะทุกคนที่แบบว่าอยู่กับโนมันจริงๆมีเวอร์หนึ่งด้วยแต่เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะได้ซื้อเวอร์สามไหมห้าสี่สามสองหนึ่งไป หวี คือใน teaser เลย คือทุกลุคต้องมา แน่ ๆ หรือเปล่า
I'm not that easy to tame. You see me under these lights on my tears.
คือ เอ ไอมาก
Every time the feeling
ว้ายลิซ่าถูกเจนนี่ถูกถูกว้าย เลิศเกิน ฉีกหัวมาเลยทุกคนคืออยู่แบ็คพิงคืออยู่ในหัว ซอมบี้ปะ เลิศ ถูก
Come up with me, I take you high. That prima donna spice up your life.
มิสไซ โบตอนมาก ถูก
So come up with me, run up, uh, jump. Watch me running up the play.
ผมลิซ่าเลิศมากเมื่อกี้ที่เป็นเปียตรงเนี้ยคือชอบมาก
I'm already starting, I'ma get you on the way.
นี่ แหละนี่แหละนี่แหละวิ่งเลยไม่ใช่แค่ jump อันนี้ run ด้วย
Wanna see you bumping.
ผมเหมือน
Entertain explain.
นะงับไอเนี้ยยศหลักอยาก
Down with all the money
อยากโอ๊ยพูดผิดแล้วนะ
going insane, yeah. You and we are breaking out of this system, breaking out of this cage.
คือเลิศมากอ่ะ ที่เห็นแบ็คพิงแบบทำ เอ็ม วี แบบว่า feel เนี้ยที่มีแบบว่า
Yeah,
สตันเขาเรียกอะไรอ่ะคนอื่นมาอยู่ในเนี้ย คือหลุดความเป็น วาย จี มากจริงๆ เอ็ม วี เนี้ย
So come up with me, I'll take you high. That prima donna spice up your life. Jump. Watch me running up the play.
Oh my god บินไปเลย
On the way.
บินไปเลยค่ะ ยังไงยังไง มีแรงกว่านี้ไหมยังไง มีอะไรให้ตื่นเต้นอีก
Blackpink in your area.
เลิศ ถูกต้องอันนี้คือถูกต้องเลย คือ stage อยู่บนฟ้าไปเลยเลิศ จบแล้ว จบแล้วค่ะนี่คือการ reaction แบบ first reaction เลยคือเห็นไปพร้อมๆกับทุกคน โอ้ยแป๊บนึง ขอเรียบเรียงสติก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ อ่า เปิดมาเป็น teaser เหมือนในนั้นเลยที่มีรูปเป็นอะไรนะ เขาเรียกเป็นบอร์ดเป็น เป็นป้ายโฆษณาเนาะแต่ละคนก็คือ teaser จริงๆ มีการเห็นแล้วว่าเออเห็นแบ็คพิงค์แบบว่าบินก็คือได้เห็นจริงๆ แล้วก็แอบเสียดาย look ในภาพเนาะจริงๆ คิดว่าจะมี look เดี่ยวของแต่ละคนนิดนึงแต่โดยรวมแล้วภาพรวมทุกอย่างใน เอ็ม วี คือมันแบบก้าวกระโดดความเป็นแบบ วาย จี BLACKPINK เดิมๆ ที่แบบถ่ายในสตูดิโอถ่ายในการเซตฉากขึ้นมามันแบบว่ามัน advance กว่านั้นมันมีความเป็นแบบ international อยู่แล้วมันมันมันอยู่แล้วตั้งแต่ตั้งแต่ BLACKPINK อยู่แล้วแต่มันแบบว่ามันมันอีกขั้นหนึ่งอ่ะเออนึกออกป่ะเหมือนตอนเราดูลิซ่าออกเพลงใหม่เจนนี่โรเซ่ออกเพลงมาเป็นโซโล่เดี่ยวหรือรวมพี่ถึงพี่จีซูมันมีความแบบว่าทุกคนโตขึ้นและอันนี้คือเอาตัวแม่ของทั้งสี่คนมารวมตัวกันแล้วแบบมันยิ่งใหญ่มากมันแบบมันเลิศมากเชื่อว่าเพลงนี้จะทำให้ทุกคนลุกขึ้นเต้นกันแบบในนั้นไม่ใช่แค่ลุกขึ้นเต้นต้องสะบัดหัวต้องวิ่งต้องแบบกระโดดต้องแบบบินอะนึกออกป่ะทุกคนมันมันสนุกมากจริงๆในในในเพลงคือไม่เคยรู้สึกว่าชอบเพลงสไตล์แบบว่าอะไรอย่างงี้ที่แบบว่าตึบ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 นึกออกป่ะแต่พอฟังเพลงนี้แล้วมันรู้สึกอยากเต้นอะเออแล้วแบบ <sighs> ใครจะหาว่าอวยก็คืออวยแหละแต่คือแบบคือใช่ฉันชอบไงเออก็แล้วแต่คนเนาะเอางี้ดีกว่ายังไงก็ติดตาม World Tour ละกันอยากให้จริงๆก็แอบตื่นเต้นอยากจะให้มีเพลงอื่นในอัลบั้มด้วยแต่แบบไม่รู้ว่ายังไงอะยังไงก็รอติดตามสาวๆนะคะและยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่คอนเสิร์ต Deadline ที่ไทยนะคะในเดือนตุลาเนาะแล้วเราวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย